อ่าเข้ามาก่อนนะครับมาก่อนอ่า
เข้ามาเราคนแรกเป็น
อ่า อ่ามาแล้วมา อันนี้อาจจะอ่าแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ น้องปอยนะคะ น้องปอย ธนัชชาค่ะ หรือว่าเอ่อชื่อในวงการก็น้องปอยนางเอกตาสไล
เออ
สวัสดีครับผมพระเอกเบิร์ดเดย์ ศรทองนะครับหรือว่าเบิร์ดเดย์ไทดอนมิวสิก
อืม
เป็นไงกับการมาเล่นซีรีส์สำหรับสองคน
เอ่อสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับเบิร์ดถือว่าเป็นปรากฏการณ์แรกของซีรีส์วายเลยที่ได้นำลิเกมาเป็นเส้นเรื่องหลักนะครับในฐานะที่เบิร์ดเองก็เป็นลิเก ทำงานสายนี้โดยตรงนะครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆนะครับที่ซีรีส์จะมาถ่ายทอดทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับก็รับรองว่าสนุกแล้วก็คุ้มค่าสำหรับการรอคอยแน่นอน
มองว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายค่ะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเราก็จะเล่นแต่ลิเกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่เคยแสดงละครไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง แต่เชื่อว่าพวกเราทุกคนนะคะทั้งคุณทั้งที่ผู้กำกับแล้วก็นักแสดงทุกคนน่าจะเต็มที่ค่ะ เป็นน้องเฟิร์นค่ะเฟิร์นเหยฟ้า
เราต้องเราเตรียมตัวกันยังไงฮะปกติเราเล่นลิเกบนเวทีเนาะเออแต่พอมาเป็นละครมันเป็นรูปแบบหนึ่ง
เอ่อถ้าหากพอเปลี่ยนมาเป็นละครหรือว่าซีรีส์นะครับก็อาจจะต้องมีการปรับเรื่องการน้ำเสียงการพูดหรือว่าท่าทางเพราะว่าลิเกเนี่ยมันจะมีความโอเวอร์
อ่า
ทั้งเรื่องการเอ่อเปล่งเสียงหรือว่าการแสดงเนี่ยก็อาจจะต้องปรับให้ธรรมชาติที่สุด
อืม อืม อืมจริงๆเรามีการแจ้งแม่ยกไหมว่าจากแม่ยกจะเป็นมัมหมี่แล้วให้เตรียมตัวเตรียมพร้อม
มีการบอกกล่าวมาแล้ว
เออยังไงบ้างเขาตื่นเต้นยังไงบ้าง
ดีนะ
ทุกคนก็รอคอยครับรอคอยมากๆที่เอ่ออยากเห็นเราสองคนได้ร่วมทำการแสดงในซีรีส์เรื่องนี้
อืมอ่ะให้เราฝากเนื้อฝากตัวกับแม่ยกจะเป็นมัมหมี่มัมหมี่จะเป็นแม่ยก
ครับผมก็ไม่ต้องรอแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็สามารถเป็นมัมหมี่ได้เลยค่ะ
ใช่หลายๆคนก็คือถามเราสองคนว่าเมื่อไหร่
แล้วตอนนี้
เมื่อไหร่จะเริ่มเมื่อไหร่จะถ่ายนะครับตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วนะครับตอนนี้พวกเราพร้อมมากๆเลยที่จะเอ่อถ่ายทำเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็จะตั้งใจทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับให้สมกับที่ทุกคนรอคอยนะ
อ่าอ่ะถัดมาอ่ะแก๊ง
อ่ะน้องๆนิว
นิวคัน
วัยรุ่นเป็นกลุ่มแรกแล้วค่อยๆกระจายสู่พ่อแม่พี่น้องเพราะเดี๋ยวนี้หน้าเวทีลิเกมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆไม่ได้มีแค่คนแก่แล้วแต่เรารู้สึกว่ามีแม่ยกมีแฟนคลับเราอยากให้มันเป็นเทรนด์ขึ้นมาในกระแสของปีสองพันสิบแปดแน่นอน
เรื่องนี้อยากบอกเล่าอะไร
อืม
เรื่องนี้ผมอยากบอกเล่าเกี่ยวกับความเป็นไทยที่ ที่จะใช้คำว่าซีรีส์วายกับ ขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมมันจะไปด้วยกันได้ไหมขอเป็นพระเอกในหัวใจพระเอกจึงเป็นตัวแทนบอกเล่าว่า ชีวิตของลิเก สามารถเข้าสู่ทุกใช้คำว่าทุกหัวใจคนของคนชมได้เลย
อืมแต่ด้วยความที่ก่อนหน้านี้ที่จะหยิบมาเมื่อปีที่แล้วมันก็คือหามากเรารู้สึกไงกับผลตอบรับที่คนอยากดู
ชื่นใจครับเพราะเราทำ research หนักมาก ผมถือว่าเรื่องนี้ใช้ใช้กระบวนการเตรียมงานค่อนข้างยาวนานมากๆ แล้วพอเห็นน้องๆทั้งคู่ที่เป็นที่เป็น draft สุดท้าย final แล้วผมรู้สึกว่าโอเคโปรเจกต์เราจะได้เริ่มต้นแล้วก็ go on สู่สายตาของคนดูก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆความท้าทายจึงเป็นเรื่องของการที่จะทำยังไงให้ ลิเกแล้วก็ซีรีส์วายไปด้วยกันแล้วก็เป็นที่ยอมรับ
อืมกระบวน
มันมีความยากขนาดไหนครับกว่าจะได้กระบวนการ casting ชุดนี้มา
โอ้ตั้งแต่ ตั้งแต่การการ research เลยครับว่าเราจะเลือกใครดีมาเป็นมาเป็นนักแสดง เพราะว่าไม่ว่าจะ